มาแล้วนะครับเพื่อนๆขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐ ที่ 32 นะครับ วันนี้เหมือนฮิตาชิลายธงชาติเลยครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าใช่ฮิตาชิ 4516 หรือเปล่านะครับทำขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่านชุมชนบ้านเม็งนะครับ ตอนนี้ลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีแล้วนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 ทำขบวนโดยฮิตาชิ 4516 ลายธงชาตินะครับ นี่นะครับกำลังผ่านชุมชนบ้านเม็งนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพครับผ่านชุมชนบ้านเม็งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ